วิธีประกอบอ่างอาบน้ำ SNOW OWL ขั้นตอนที่ 1 ประกอบขาตั้ง ที่ขาตั้งอ่างจะมีตัวอักษร A B C และ D ให้ประกอบขาตั้งโดยใส่ด้านที่มีตัวอักษรเหมือนกันเข้าด้วยกันค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ประกอบชั้นวางของ ให้วางด้านที่มีตัวอักษร A B C D ให้ตรงกับตำแหน่งตัวอักษรของขาตั้งที่เราประกอบไว้ ทำแบบเดียวกันทั้งสองฝั่งค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ประกอบเบาะแต่งตัว ให้นำประแจหกเหลี่ยมที่มีในกล่องไขน็อตใต้เบาะออก แล้วติดตั้งเบาะเข้ากับขาตั้ง ต่อจากนั้นไขน็อตให้แน่นได้เลยนะคะ ขั้นตอนที่ 4 ติดตั้งอ่างอาบน้ำ วางอ่างอาบน้ำลงกับขาตั้ง ตรวจสอบให้ลงล็อกทั้งสองฝั่งค่ะ เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้เลยค่ะ